มันไม่มีสิ่งไหนที่คงที่อยู่กับเราตลอดไปนะ คือมันเป็นข่าวดีของคนที่เป็นทุกข์เลยอะ คนที่เป็นทุกข์เนี่ยผมอยากจะให้กำลังใจนะ แล้วคุณสังเกตจากอดีตที่ผ่านมาและจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะ ไม่เคยมีใครทุกข์หรือเศร้า ไปได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งคนเป็นซึมเศร้าเขาก็ไม่ได้เศร้าตลอด คุณเห็นใช่ไหมว่าจริงๆแล้วมันมีรอยต่อแล้วมันมีช่องว่างตรงนี้อยู่ ช่องว่างที่ตอนที่คุณไม่เศร้าแล้วคุณสามารถเยียวยาตัวเองขึ้นมาได้ คุณดึงตัวเองกลับมา หาอะไรทำครับ อย่าจมปัก ออกไปข้างนอก ออกไปสูดอากาศ ออกไปทำกิจกรรม ไปวิ่งไปเดินไปทำอะไรก็ได้ครับ ไปทำอะไรที่ตัวเองชอบ ดึงความรู้สึกตรงนี้กลับมานะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะไม่ตรงใจเรา มันไม่สมปรารถนาเรา มันไม่เป็นดั่งใจเรา นะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะธรรมชาติแสดงผลไปตามความจริง ไม่ได้แสดงผลตามใจเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้มันไม่ได้ร้ายกับแค่เรา มันก็มีสิ่งที่ร้ายกับทุกคน แล้วก็มีสิ่งดีเกิดขึ้นกับทุกคน มันมีช่วงเวลา มันมีช่วงสภาวะของแต่ละคนอยู่ ดังนั้นแทนที่เราจะต้องไปเปลี่ยน อยากจะพยายามจะไปเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี เรามาทำความรู้จักกับคำว่าร้าย ความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการยึดติดของเราดีกว่า เพื่อทำให้ใจของเราเนี่ยยอมรับได้ ไม่ว่าจะดีก็ไม่สุขไป ไม่ว่าจะแย่ก็ไม่ทุกข์ไป เพราะเราเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันคือธรรมดานะครับ คือสิ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเนี่ย แต่ใจของเราเนี่ยไปยึดติดกับสิ่งเหล่านี้มันเลยไม่เป็นธรรมดานะครับ ดังนั้นการฝึกถึงเป็นเรื่องสำคัญ เมื่อเราเข้าถึงการฝึก แล้วเราเข้าถึงความจริงตรงนี้เราจะเข้าใจว่า มันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันแค่ไม่ตรงใจเราเท่านั้นนะครับ ไม่ตรงใจเรา ดังนั้นเราก็แค่ทำใจให้ตรงกับสิ่งนั้น ทำตั้งตั้งความเห็นให้ถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิ เข้าใจความจริงให้ให้ตรงไปตรงมา เมื่อเราเข้าใจความจริงเกี่ยวกับทุกข์อย่างตรงไปตรงมา เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของความทุกข์นั้นครับ เราก็จะสามารถที่จะเกิดปัญญาแล้วก็ดึงตัวเองออกมาได้ และสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับทุกคนนะนะความไม่สมหวังเราทุกคนเจออยู่แล้วครับ ใครสภาพจิตดีก็ดีก็อยู่รอด ใครสภาพจิตไม่ดีก็ทรุด อืม ต้องตัดสินใจว่าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากตรงนี้ได้ยังไงครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างคือมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครับ แม้จะเป็นเรื่องไม่ดีเดี๋ยวมันก็ดีครับ แม้จะเป็นเรื่องดีเดี๋ยวมันก็มีโอกาสไม่ดีนะครับ ไม่ต้องไปยึดอะไรครับ อยู่ว่างๆกลางๆ แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือน เหมือนดูทีวีอะครับ ไม่ต้องไปเล่น ไม่ต้องไปเล่นเป็นพระเอก ไม่ต้องไปเจ็บ ไม่ต้องไปเหนื่อยนะครับ ดู ดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็หาเวลามาฝึก